สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดียามมื้อแลงนะคะ อยู่ที่บ้านหมอลำใจเกินร้อยบ้านหนึ่งหนึ่งหนึ่งนะคะกำลังสี่ เข้ามาเบิ่งรถบัสเพราะว่าเพิ่นจัดเบาะใหม่นะคะ ไปเลย สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะยายสว
มากินข้าวเด้อ
ย
อืม
มากินข้าวกับอ้อมเล็กอ้อมขัง
แซ่บบ่ยาย
แซ่บอยู่จ้ะ
แซ่บกินหลายๆเด้อ
จ้ามันบ่หลายแล้ว มัน
ว่าจะไปตลาดอยู่บ้านขามเลี้ยงเขามีตลาดมื้อนี้
ได้จ้ะ
เมนูมีอะไรบ้างคะคุณแม่รัฐคะ
กินก็ไป มีปลาจอม
สุปประจำบ้านเฮาเนาะ
ส่วนปลาจอมค่ะ อันนี้ตำกุ้งค่ะ
ก้อยกุ้งดิบ
อันนี้แกงขี้เหล็ก
แม่ยายย้อนตัวยัง
อันนี้ซุปดอกสังนี่
ใส่หอย
อ๋อดอกสัง
เออซื้อดอกสังจ้ะ
ซุปดอกสัง
สีเหลือง
ซื้อดอกสังใส่หอย
แมนค่ะ
แซ่บหอมนี่
ๆอ๋ออ๋ออ๋อ อืม
ที่มึงไปอย่างไร
อืม
เอากินแม่กินลูกกินข้าวอิ่มแล้ว
นี่ก็ไข่หมกไข่ปลา
หมกไข่ปลาสารบ้านเฮา อันนี้คุณแม่รอง
กินจังบ้านบ้านนอก
เขากล้วยมาเด้
แม่รองคน
เขานี่ละ
อจ้า
สวยขวัญใจนักดนตรีและคอนวอย
คนใจสิบล้อ
สวัสดีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะมาเด้อจ้าเด้อกินข้าวเด้อจ้า
ข้างคุณอืม กินข้าวยามมื้อแลงนำกันอยู่หลังครัวหัวหน้านะคะ ปูสาดกินแบบบ้านๆเฮา แม่เราจะกินหลายๆมันสิจอย
จ้ะ
แม่แตนบ่อยู่เนาะ
แม่แตนมาอยู่ แม่แตนไป ช้อปปิ้งมัน
ปั่นไปหาปลา
อืม หัวหน้าก็ไปคลินิกดิโอ้ย ไปแต่คลินอกคลินิก เพิ่นเก็บคิงบ่ถนว่าสิมาถามข่าว สาวน้อยตกถัง จะเห็นบ่แม่เมื่อคืนนี่
อืมไม่ไงแล้วหัวมันถือบ่ขึ้น
บ่
หัวจักมันไปเป็นไผเหรอ
แล้วว่า นั่งซีมันยังได้จังลงถังได้เห็นผู้บักไงเนาะ
เออ
จังนั่นก็ไม่ ถังอันนั่นมันที่รู้แล้วเนาะห้าสูว่าสนอง
เออเป็นห่วงถังบุตร เอ้า หัวหน้าสวัสดีค่ะ หัวหน้าหัวหน้าน้อยสวัสดีจ้า หัวหน้าน้อยหัวหน้าน้อยหัวหน้าน้อยพองไปใส่พองไปใส่
ลูกค้า
หืม
คนนั้นสนใจดอก
พูดนะ นอนเฉย กินหลายๆเด้อยายร่องเจ้าอืม
จ้า
สิบ่มีแห้งไปเบิ่งบ่อไปทั้งรถนั่น
มันย่างไหม
ห้วย เขาทำความคอยว่าน่ะสิขี่ออกไปทั้งนอกอยู่พุ่นแล้วไปเปิดน้ำล้างใส่
บ่ลองลองนั่ง เบาะเก่าไหมเบาะเก่าไหม
ขี้ฝุ่นหลายหลาย
ลองนั่งเบาะเก่าไหม
ก็จะ เอาอันเคียงดูดฝุ่นขึ้นไปดูดฝุ่น
หลายคือเก่าเป็นคราบอยู่น้ำบ่อขอยละว่าโอ้
ลาลาลา เบาะ ลองนั่งเบาะเก่าไหม
ห้วยร้องนางบอกเก่าบอกไผเดี๋ยวนี้
บอกโซเฟอร์
ง่อยโชเฟอร์อยู่ใส่
บอกเพิ่นแล้วข่อยว่านางบอกเก่าข่อยเด้อข่อยว่าสิรถคันเก่าข่อยแหม
ง่อย มันว่าเป็นคันเก่าเด้บัดนี้มันคันใหม่เนาะ
<laughs> เอาคันที่ข่อยขี่ประจำนี่มีคันนี้ล่ะ
เพิ่นว่าให้เจ้าไปนั่งรถนักดนตรีพุ่นเด้ล่ะ
อืม
จะให้ข่อยไปอีหลีอ่ะเออ
เออ เออเออ
<laughs> ข่อยไปอยู่แล้วล่ะไม่ต้องบอกข่อยด้อก
โอ เออถือคิงปะนัง
ถือขิ้งปัญญังแล้ว
โอ
เออ้
ยเนาะ
เออ ไปนั่งตักเลย
ตายแล้วเนาะเย่กอดข่อยนี่เนาะ
อืม โอ้ยเหนื่อยเนาะอืม
ไปนั่งตักไอ้ขอนแหม
มดแดงนี่แหละนั่ง
มา เขาไม่ได้เขาเก่าเลยไหม
นั่นไหมหนูนั่งอยู่นั่นไหม
ป๊าดเขาไม่หอนๆอยู่
ขอสิไปนั่งตักอันซึ่งอาจารย์ดนตรีเจ้าสินั่งตักไผกันแน่ล่ะ อืม
ไปนั่งถือตักจานงอเด้อ
ผมว่าเนี่ยแล้วขอหอมแน่ขอกอดแน่เพิ่นน่ะเอ้า
ไปนั่ง คันนั้นเขาบอกโมดเอารถไปเคยจะไปนั่งรถเขาเขาเก่าเนาะ
แต่ว่ารถแต่ว่ามองน้องหมดนั่งสำบายเลยเนาะล่ะเนาะเฮ้ยที่นอนไหม
หมองนอนเขามันสำบาย อืม ให้ก็ห้องนึงพุ่นละเนาะ
แต่ว่าแต่ว่าไอ้เป่าแล้วขับรถนิ่มเนาะ ขับรถนิ่มโอ้ยรถ
จักนิ่มบ่นิ่มหรอกค่อยรับอืม
เอาขับรถนิ่มเขาบ่รับเด้เขาบ่มันเราตลอดเด้เอาเคยนั่งรถนะเออ
อืม อืม บัดนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งกัน กระเทย เฮ็ดเบาะ กระเทยกำลังขัดเบาะรถบัสแม่ยิ่งนะคะ
บอกว่าเขาน้ำกับ
นี่ดอก
บอกอันลองอันบอหนึงเด้อ
อัน หนูอิ่มแหม่แม่
จ้ะ
คันหนูบ่อิ่มหนูสิกินน้ำอยู่เมื่อท้องหนูน่ะหายใจกัน อึดอัดแล้วเดี๋ยวนี้
กินอาหารปลาห้องนี่ละ
จ้าอาหารบ้านๆเฮาแหละมันจังแซ่บ
กินผักกินทอดอะไรก็
เบื่อดิ
เด้อ นี่รถบัสหมอลำมันบอกคันนี้รถบัสหมอลำมันบอก
จ้า
รถบัสหมอลำอันนั้นรถหัวหน้าค่านะค่านี่ค่ะ สองศูนย์ห้าค่ะ มืออื่นนี่ซื้อเอารถเนี่ย รถคันนี้ละ อันนี้รถตู้หัวหน้านะคะ เออ อันนี้รถหางเครื่องผู้ยิ่ง หางเคียงผู้ยิ่งหลายนะคะ ผู้ยิ่งปืนนะคะ ปื๊ดสู มันสิแล่นได้บ่ล่ะนี่
เขาถามมาหลายผู้ใดอีโมดอีโมดที่เจ้าเว้าในตลกนั่น
บ่ถามมาหลายตินี่เด้ มันบ่ได้มีความคือผู้ยิ่งว่าบ่มีความเป็นผู้ยิ่งเลยได้สุว่าบ่เอา เอาแม่ ผู้ใดเถียงกู
แต่บอกพื้นดีบอกจะมันเลือน
เออ
อืม
แหละ กูว่ามัน ชุมมาจะเผาทาน
เบิ่งอีนั่นก่อนเปิดขา
ไป นี่กะแลคือกันแล้วนี่
หนูเหมือนชะนีอยู่นะคะ
อืม โอ้ย หนักว่ามันซุ่มหยุดขุมนรก โอ้ยได้สิขี่ยอด ว้าย
หัวไม่โยโกะเลยนะ
เอา ที่นี่มันคือยายเพิงปฐมบันเทิงศิลป์เดือดสู สวัสดีค่ะ
พอจะเตือนครับ
พอตาเตือนติดเขาก็เห็นรถเจ้าจอดอยู่ตลาดผมตรงหนึ่งรถตู้
แม่ครับ ไปมากหนึ่งไปเสียตัวหนึ่งครับ
ไม่เสียไปซื้อเสียเตะเมื่อนไปไล่ใส่คะ
มืออื่นไปท่านเหล่าครับ
มา
มืออื่นไปท่านเหล่า สิบเจ็ดนี่อาจจะไปน้ำกันอีกอยู่
เตะพ่อหนาเฮาคือไปขอนแก่นหรือเพิ่นสิมาบ่น
บ่เหลือครับ รอบก่อนรอบก่อนที่ว่าไปสอมรถอ่ะ
เออ
กันยังไป
ตี
อ้าวรอบนี้เหลือวะ
ว้ายเธอจะไปรู้อะไร
เหลืออะไร
สัมพ่อเขาจะไปกินนมชมพู่เหรอแม่เนาะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ นี่คือบรรยากาศยามแลงนะคะ ของหมอลำใจเกินร้อยมืออื่นรถออก สิบหกนาฬิกาก่อนรถจะออกจะมีมาตรวจ เอ ที เอ็ม นะคะ เอาสู่ต่อไม่ย่างได้มันแหละแกอี หามึงเอ้ยเออ เออนั่นล่ะ รถบาทนะคะ ฮะ
ปีปีกาย
พี่ใกล้เป็นหยัง
ไฟใหม่นารถค่ะ
พี่ใกล้เป็นหยังก่อน
ไฟใหม่นารถ
เป็นหยังมันคือใหม่
สวยเด้อมโหอยู่ดีมาควันขึ้นค่ะกระเทยแลนลงค่ะหนี
มึงล้างหน้าไปนี่กูถามมึง
บ่อเฮา
มึงเสียเต้นวันที่สิบเจ็ดเลยติ
แมนเฮาล็อกหน้าไว้
เออช้ำมากลูก
ช่วงนี้แบบว่างานเฮาแห้งหน่อยเฮาต้องประหยัดเงินเฮาต้องล็อกไว้
ติ
แม่
อ๋อ แม่
แต่อีบอลยังหลอกข้อไว้คุณพ่อขากว่าหนาคุณ
ปื๊ดนี่คืออันคือขึ้นรถบัสไปนะครับ เพิ่นกำลังซ่อม เพราะว่ารถบัสของเฮา ขั้นหนึ่ง ตำปลาหมึกนะคะ นี่นะคะ
ยุงเยอะจังเลยอ่ะ
ทำอะไรกันเธอ
มีแต่ใช้แขกค่ะ
เช็ดรถทำความสะอาดเฮ็ดสูบอนั่นแม่สูเฮ็ดบอกูน้ำแน่ปอน
เรียกน้ำก่อน
เออเสร็จซะก่อน
หมอไม่ใช่เจ๊กีบ่ต้องเฟซแล้วสู
คนบ่มีน้ำเปล่าให้สูกินตีหัน เอา
อยากกินน้ำสะอาดสะอาด
สะอาดสะอาด เฮ็ดให้แน่ทำความสะอาดให้แน่ นี่นะคะ แล้วก็จะจัดรถบัสเซ็ตบอแล้วแต่รถจักสตาร์ทติดรถบอสตาร์ทติด
ก็น่าจะปีนะคะเพราะว่ากำลังส่อมอยู่ค่ะ
เออ เอากระดาษสิติดอยู่มันขึ้นมันขึ้นหยับมาหมองนี่ได้สันตอนแรกมันก็จอดอยู่พุ่น เป็นบอ เออ น่าจะได้นะคะ
ตีแต่เฉพาะอยู่บ้านพัก
ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจนะคะ มือวันที่สิบเจ็ดเราแสดง อยู่ที่บ้านผึ่งแตะแดดนะคะ ผึ่งผึ่งแดดผึ่งแดด
ผึ่งแดง
ผึ่งแดด
บ้านพึ่งแดด
มึงจะว่าพึ่งแดงนี่หยัง
แต่ว่านเถอะ
บ้านผึ่งแดงอำเภอเมืองจังหวัด บ้านพึ่งแดดมุกดาหาร
มุกดาหาร
ตำบลบ่มีอีผีเพราะว่ามันขึ้น
ตอนนี้ก็
อำเภอเมือง
มาดูเขาเช็ดรถนะคะ มาดูค่ะ
เสร็จซอยเขาเป็นหยังมึงน่ะนะ เสร็จเสร็จเสร็จโอ้ยอะไรก็ไม่รู้
เอาลิเลียสิแจ๊คกี้
โอ้ยเฮ็ดให้กูจะขึ้นประตูหลมสู โอ้ยกูเงือดไหลพี่น้องเบิ้งเนี่ยเบิ้งประตูรถกับข่อยเนี่ย คันข่อยนั่งทั้งหลังแล้วข่อยสิเข้าหลม ขึ้นมาได้อยู่แต่ว่าลงอาจจะบ่ได้นะคะ โอ้โอ้ โอ้ยเก็บมันบ่หลมประตู นั่น
โอ้ยบักลิง
กระเทยซุ่มนี่ก็เล่นแต่เกมอีห่านึงก็เล่นแต่ฮ้อเน็ต อีหมดบอกมันเจ้า เจ้าเต้นไปเฮ็ดคอนวอยนะคะ
ดำก็พี่แจ๊คกี้
เออ กูก็หน้าขาวเนาะปุ่น
เอาใครบอกว่าไทยย่ำนี่มันจะดำ
เออ
บอกผู้อื่นว่าจะมันเลิศ
เบอร์อี้นี่ไปอ่านเมียฝรั่ง
มิตรอีแหล่ๆนะคะ
ในกาย
ห้าวโอ้เอเย็นมาเมื่อจักเทียนย้อนว่ามักแดนเซอร์อยู่นี่นี่เอง
มาไม่หมด
เออมักอีหมดคือไดเนาะกูว่า
เมื่อเช้านี่อันไม่หมดเราไปเลี้ยงเลี้ยงเขาชะนี่แม่มาเขา
เต้
เลี้ยงไปเลี้ยงเขาชะนี่มาเขา
บ่ได้
บ่
เจ้า
มักชะนี
กูย่านนั่นเอเย็น
ไป ดอกเขาคือเธอ
กูย่านเอเย็นมักอีหมดเดี๋ยวนี้ เออ
เขาเป็นหางเครื่องทีมเอเย่นแดน
ป้าจะเข้ามาหาหัวหน้าหัวหน้าเพิ่นผัดบ่อยู่หรืออันเพิ่นไปอันนั้นนะคะเพิ่นไปอะตอมคลินิกอืม
ไม่ใช่ไปขอนแก่น
เออมันไปขอนแก่นขอนหยัง
ไปเห็นอย่างอยู่ขอนแก่น
เธอจะรู้อะไรเธอจะรู้อะไร
ไปทำอะไรอยู่ขอนแก่นก็ไม่รู
เพิ่นไปขอนแก่นนะคะ
้
ก็เลยอันบ่เห็นเพิ่น พี่วิทย์เพิ่นกับบ่อยู่จักเพิ่นไปไสไปน้ำกันคือไดบุ อืม สำหรับพี่น้องฝากกดติดตามกด subscribe อย่าขามโฆษณาขอยเด้อที่ตนขอยแน่ อืมซอยกันพี่น้อง ขอบคุณนะคะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายดู นี่กระเทยเขมร
บายบายค่ะ
เอาอำลาพระจากพี่น้องเป็นภาษาบ้านมึงดู
ภาษาบาทเหรอ
เออ
พอเรื่องอะไรไหม
เอากูจะจังละบ้านมึงจี
เอา
จีเด้อ
<laughs> อากมึง
ภาษาสวย